สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือจะ เอาใจสายป่าแล้วก็ชอบเหล็กตะไบ นะครับผมวันนี้เสือมานำเสนอนะครับ มีดลักษณะเป็นมีดปลายตัดนะครับ ทำจากเหล็กตะไบนะครับผม ยาว 12 นิ้วนะครับ ด้าม 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้สันก็ประมาณ 6 มิลนะครับผม คมจัดตัดกระดาษนะครับผมทดสอบกันก่อนครับ โอ้ยคนหวานเจี๊ยบครับผม เสียวเลยนะครับ เล่มที่ 1ครับผม เล่มที่2ครับเป็นปลายโต้นะครับ12 นิ้วเช่นกันครับ สันก็ประมาณเดียวกันนะครับผม12 นิ้วนะครับ เหล็กตะไบนะครับเป็นเหล็กที่มีความคมสูงนะครับผม ท้ายนะครับเป็นปลายดาบนะครับ ยาว 11 นิ้วนะครับผม ตาม 6นะครับสันประมาณ 4 มิลนะครับผม นะครับคมจัดตัดกระดาษนะครับ มาชมสปีดของปลายตัดก่อนนะครับ นะครับผม ก็ทั้ง3เล่มนะครับ เสือขอเสนอราคาอยู่ที่850 บาทนะครับผม น้ำหนักพอดีนะครับผมน้ำหนักไม่มากเนาะประมาณ300 กรัมนะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0897560208 นะครับ 0897560208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม นะครับ เอ้าอุ้ยสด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 